สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมธรรมชาติ <laughs> อยากอยู่ในเฟรม <laughs> อยากอยู่ในเฟรมด้วย <laughs> สิพามาเบิ่งดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันสวีเดนเป็นจั่งใด สีเหลืองอลาม ตอนนี้คือแบบ โอ้ย ดอกฟันสิงโต เหลืองอลามในวันที่มีแดดออก ถ้าเมื่อไรมีแดดออกนะ ก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าเมื่อไรที่แดดเงียบหรือว่าท้องฟ้าปิดเรียบร้อย เหงาตอกซอก <laughs> ประมาณนี้เลยนะ เป็นบรรยากาศแบบ โอ้โห อยากจะให้ชม อยากจะให้ดู มามา มาดู มาชมดอกทานตะวันสวีเดนกัน นี่เลย เป็นไง สวยไหม <laughs> เหมือนไหม เหมือนทานตะวันไหม ทานตะวันสวีเดนก็จะดอกน้อยๆ ดอกประมาณนี้แหละ ไม่ใหญ่ สวยงามตามท้องเรื่อง ก็จะเต็มไปด้วยเสียงธรรมชาติ มีเสียงอะไรบ้าง ใครพอจะแยกแยะออกไหม นี่ไง เสียงนี้เยอะมาก พนักงานฝ่ายผลิต <laughs> ฝ่ายแผนกผสมพันธุ์ <laughs> ต้องนี่เลย <laughs> เยอะมาก ว่าถึงนะ ผึ้งเนี่ย คนแพ้กับแพ้นะ แค่เขาแบบบินมาจับนิดหน่อยหรือว่าอีหยังประมาณเนี่ย ผู้ที่เพิ่นเป็นภูมิแพ้น่ะ เป็นอีหยังที่แบบอันตรายเกี่ยวกับพวกสัตว์ตัวน้อยๆอะ พวกแมลง พวกอีหยังซี้ แบบบางเทื่ออาจจะประมาณว่าสัมผัสนิดหน่อยหรือว่าได้กลิ่นอีหยังประมาณเนี่ย เขาเจ้าก็แพ้แล้วอะ ผู้แพ้เนาะ ลักษณะการแพ้ก็จะแบบแพ้น้อยแพ้หลาย บางคนก็แพ้แบบรุนแรงซี้ แดงเป็นผื่น เป็นเจ็บแสบ เป็นแบบทรมานอีหยังประมาณนี้ อ่า บรรยากาศก็ไม่ได้อยู่ไหน อยู่ใกล้อยู่ไกลแถวหน้าบ้าน <laughs> เป็นไงบ้าง สวยไหม <laughs> แถวนี้แหละ แถวหน้าบ้านนี่แหละ กำลังแบบเหลืองอลามเลย แล้วก็จะบานเฉพาะ อ่า มื้อใดที่มีแดดนะ มื้อมีพระอาทิตย์ส่องแสงจ้ะ ส่วนมากแดดมันจะบ่ค่อยมีไง มันก็เลยเป็นแบบ มองไปแบบเป็นภาพสีเหลืองๆซื่อๆจะบ่ค่อย บ่ค่อยบาน ถ้ามีมื้อใดที่มีแบบแดดจ้าๆนี่ โอ้ย สวยงามมาก สวยงามตามท้องเรื่อง เป็นธรรมชาติแบบช่างสร้าง <laughs> พระอาทิตย์ก็บ่ค่อยเป็นใจหรอก เดี๋ยวแป๊บเดียวแล้วก็จะมืดครึ้มแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมืด ถ้ามีเมฆ มีก้อนเมฆ มีขี้ฝ้ามาบดบังนิดหน่อยที่ก็คือ ทุกอย่างดับปุ๊บ ประมาณเราปิดไฟเลยนะ คือจั่งเราปิดไฟแฟปิดอ่าไฟฟ้าเลยประมาณเนี้ย อ่ะพอมีแดดก็พามาชมดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันสวีเดน <laughs>